โอ้ย รีดผ้าก่อนพี่น้อง รีดผ้ารีดแพรก่อนบัดนี้ สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ทุกคนเด้อ สวัสดี เอฟ ซี เทิงข้างประเทศนอกเทิงในประเทศไทยเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคน Hello everyone for watching thank you so much welcome the my house Duangduean thank you ขอบคุณ เอ ไอ ขอบคุณพี่ยูเด้อพี่น้องเปิดการมองเห็น ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ สวัสดีค่ะลุงคำลามาชมย้อนหลังให้กำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะหนึ่งล้านดวงใจขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องหนึ่งล้านดวงใจ ขอบคุณหลายๆว่าสิไปอาบน้ำจักหน่อยกันร้อนแรงสิมารีดผ้าต่อให้มันแล้ว ผ้าหลายหลายมื้อนี้ มารีดผ้าต่อมันแล้ว แต่เช้ามาหัวแต่ได้ขึ้นไลฟ์ อั่น เที่ยงนี้ก็ได้ ขึ้นไลฟ์บ่เป็นเวลาขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยบ่เป็นเวลา อันทางพู้นก็จักเป็นหยังอยู่ซื่อซื่อหมุนติ้วติ้วเฮ็ดไปเฮ็ดมาบัดนี้ก็แปลนจ่างป่างแล้วบัดนี้ เขาเจ้าไปทางใดเบิดบุนี่ว่างหั้นหลายคนอยู่ คือสินั่นดอกเบิ่งทรง ขึ้นไลฟ์ ขอบคุณเด้อพี่น้องหนึ่งล้านดวงใจมาเป็นกำลังแรงใจให้ขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายหลาย ก็สิไปอาบน้ำจักคราว อาบน้ำจักคราวอยู่พี่น้องเอ้ยร้อนแรงใส่แล้วการ์ตูนกระตอกโอ้ยใส่ตุ๊กตูนตุ๊กตาไว้ก่อน ร้อนหลายสิไปอาบน้ำ อาบน้ำจักหน่อยก่อน ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องมาเป็นกำลังแรงใจให้ ขอบคุณหนึ่งล้านดวงใจเด้อพี่น้อง ทางพู้นเพิ่นไปเบิดแล้วล่ะเห็นแต่เลขศูนย์แปดไม่หลายอะ